เห็นไหมหมูนี่ดีกว่าคนอีก
อืม
ซื่อสัตย์
อืม
แล้วตรงต่อเวลา
อืม
หมูเนี่ยนะ
รู้หน้าที่
แล้วชาวบ้านที่ว่าจะเข้าไปในวัดจะไปดูหมูเหรอหรือยังไง
ก็ไปไหว้พระแล้วก็
ก็ไปทำบุญด้วยนั่นแหละ
ไปดูความน่ารักของหมู
เออ
อืม
หมูเหมือนหมูแสนรู้อ่ะ
ครับ
อืม
น่ารักไม่เหมือนคนบางคน
อืม
นี่คนพิษณุโลกนี่แหละ
เอาไปเกี่ยวแล้วกับพี่โลกอีกแล้ว
เอาสะดุ้งเลยเว้ยตาต่ายสะดุ้งเลย
อะไรจะเจอผีแม่ไม้สดๆมันอะไรพี่โลกอีกเหรอ
<laughs> พูดให้เพื่อนสะดุ้งนะเนี่ย
คนพิษณุโลก
อืม
เออ
ดูสิ เรื่องของเรื่องเนี่ย
อืม
มีลุงอยู่คนหนึ่งขึ้นรถมาจากอุตรดิตถ์
เออ
รถไฟ
อืม
มาลงที่สถานีรถไฟพิษณุโลก
อ๋อก็ดีไงสถานที่นี้ใหญ่
ใหญ่ผู้คนมากมายทีนี้ลุงแกลงมาเหมือนกับคนแบบเมารถอะเนาะ
อืมอืม
มันดึกมันก็กระเป๋าใบก็มายืนลุงอายุเยอะแล้วนะ
ก็กินเหล้าหรือเปล่า เมารถหรือเมาเรือยังไง
ไม่ โอ้โหดูท่าทางแล้วแกน่าจะ ไม่ค่อยได้เดินทางอะ
อ๋อ
เมาคนหูตาลายคนอายุเยอะ
ครับ ครับ
โอ
อืมอืม
แก้ก็
มองซ้ายมองขวา มองหน้า อะไรเสียงอะไร
มอไซค์มาจอดข้างๆ
โอ้โห อืมเนี่ยนะ
มอไซค์มาจอดข้างๆ
อ่าฮะ
แกก็ หลบนิดนึง
มอเตอร์ไซค์รับจ้างเปล่า
แต่ไม่ใช่อะดิ มันมาถึงถามเลยเหมือนคนใจบุญน่ะ
อ๋อ
ลุงลุง ลุงจะไปไหนเหรอ
อ๋อสำเนียงพี่โลกเลย
ลุงก็บอก ไอ้หนูแถวนี้มีร้านแว่นไหม
อ๋อจะไปร้านแว่น
ตาแกไม่ดีแล้วแว่นแกชำรุด
โอ้โอ้
อ๋อมีลุงเด๋ยวผมจะพาไป
ก็ดีเหรอี น่ะก็ดีแล้วคนพิโลกทำไม
ก็ลุงก็ เขาท่าอย่างงี้ไอ้หนูนี่เขาท่าเว้ย
คน
เออ
ลุงขึ้นมาเลยเดี๋ยวผมพาไปเนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่แหละในตลาดนี่แหละ
อื
อ๋อก็ดีอ่ะ
มคนดีนั่นน่ะ
คนดี คนพิโลกคนดีตาย
ครับ
ลุงก็ กระเป๋าฝากไอ้หนูไว้เลยพอก้าวขาจะขึ้นไอ้หนูแม่งออกตัวเลย
อืม
พาลุงไปร้านแว่น
เฮ้ยเดี๋ยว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  ต้องถอยกลับมารับลุงอีก
น่าเห็นไหมดีขนาดถึงว่าไปแล้วยังถอยกลับมารับแล้วไม่ดียังไง
พอลุงขึ้นปั๊บทีนี้ไปเลยออกค่อยๆขับไม่เร็วอ่ะ
อ่า
คนแก่ซ้อนท้าย
อ่า
น่ารักเว้ยคนพิษโลก
ครับ
ตรง
เข้าตลาดเลย
ครับ
ร้านท็อปก็ไม่แวะ
อืมรู้จักคอปด้วยเหรอเนี่ย
โอ้ยมีทุกที่ร้านท็อปอ่ะมีทุกจังหวัด
เออ
อืมร้านท็อป
ร้านแว่นนู่นนี่นั่นไม่แวะเว้ย
อืม
พาเลยออกหลังตลาดไปเลย
โอ้
นู่นริมถนนมิตรภาพ
ครับไปทำไมถึงขนาดนั้นเจ้า
หาร้านแว่น
โอ้ยโคกช้างถนนมิตรภาพนั้นมันห่างจากร้านแว่นขนาดไหนล่ะ
ไม่รู้แหละมันก็ไปเลยอ่ะหาร้านแว่นหาไปหามาออกถนนมิตรภาพไปเลย
เจอไหม
ไม่เจอ จอด พอจอดปั๊บพลเมืองดีเปลี่ยนใจทันทีเลย
ซื้อน้ำเย็นๆให้ลุงดื่ม
เฮ้ย กดลุงเข้าให้
ปั้มลุงเป็นเมียเลยเหรอ
<laughs> นึกแล้ว
โอ้คุณ
นึกแล้วนึกหัวสมอง
กดลุงให้อ่ะก็คำว่ากดเนี่ยคุณใช้คำไม่ถูกต้อง
โอ้ขำคอลุงกดลงปุ๊บคว้ากระเป๋าตังค์ล้วงกระเป๋า
อ้าว
ขึ้นรถขับวิ่งหนีไปทางสามแยกอินโดจีน
เดี๋ยว ขับหนีหรือขับวิ่งหนี
รถวิ่ง
จุ เออ
ไปทั้งคนทั้งรถนั่นแหละ
อ๋อขับวิ่งหนี
ขับหนีไปเลย
งง
เอากระเป๋าลุงไปด้วยแล้วทิ้งลุงอ่ะ
เออ
เออ
อยู่กับแว่นเก่าๆอันเดียว
โอ้
ถ้าเป็นเรานะจะทิ้งไว้ให้สัก30
คนที่ไหนนะ
ผิดโลก
คนพิษโลก เมื่อกี้ยังบอกคนพิษโลกคนดีเลยเนี่ย
เออ ไม่เนี่ย คุณถามลุงที่ว่าในกระเป๋ามีอะไรบ้าง
แม่ มีตังค์7-8 พันน่ะ
ไม่ใช่แล้วเหลืออะไรไว้น่ะ
ไม่เหลืออะไรไปเลยเหลือแว่นเก่าๆให้ลุงอยู่อันเดียว
ถามลุงว่ามียาประสาทนอแรดของคุณเอามากินแก้ปวดหัวแล้วคุณเล่าข่าวซะจนงงไปหมดแล้วเนี่ย
อะไรจะงงอะไรเนี่ย
อ้าวเขางงเพราะตอนแรกเขากำลังชื่นชมเขากำลังเป็นคนดีเมื่อกี้กำลังเป็นพระเอกเลย
เออ
ก็ไอ้หนูเนี่ยพาไปหาร้านแว่น
อืม
เออเป็นพระเอกไหม
ลุงตาของตาแกไม่ดี
เออตอนนี้เป็นพระเอกอยู่
ตาแกไม่ดี
ไอ้หนูตอนนี้เป็นพระเอกอยู่ตอนพาไปเนี่ยอืม
ตาของตาน่ะไม่ดีไม่ดี
เออ
อืมอืม
อ่า
ต้องใส่แว่น
อ่า
อ่า
ก็บอกให้ไอ้หนูเนี่ยไปร้านแว่นหน่อย
อ่า
อ่า
จะไปใส่ขาแว่นหรืออะไรกันก็ไม่รู้ล่ะ
อ่า
อ่า
ไอ้หนูก็เลยพาออกหลังตลาดเลย ไปถึงก็นั่นแหละ
อ่า
ปล้นอย่างเงี้ยเหรอโอ้โห
ทำร้ายร่างกายด้วย
เลวจริงๆมันคงย้ายมาจากจังหวัดอื่นอ่ะไอคนเนี้ย
แล้ว
หืม
เพราะคนจังหวัดผมจะเป็นคนแบบซื่อสัตย์
เอาแล้ว
ทีนี้
กู
มันเหตุจะเกิดพิษณุโลก
อืม
เออ
ถ้าใครดูข่าวนะเห็นแล้วน่าสงสารมากเลย
สงสารยังไงกัน
ลุงนี่หมดอะไรตายอยากหมดเรี่ยวหมดแรง
โอ้ยก็น่าสงสาร
ตัง 7-8 พันนี่เกลี้ยงเลย ดูสิ
แกอุตส่าห์ไป
แล้วไอ้หนุ่มคนนั้นน่ะแทนที่จะทิ้งไว้ให้สัก30-40
ทิ้งไว้ทำไมอ่ะ
อ้าวค่า กับข้าวค่าข้าวแกงสักจานก็ยังดี
เออ
ลุงก็ข้าวก็ไม่ได้กิน
ตายเลย
ตังก็ไม่เหลือนอนกระดินเลย
เป็นเป็นคุณเนี่ย
ภาพ
คุณมีเงินอยู่ในมือเนี่ย
7-8 พันถ้าเกิดฉันจะเอานะ
คุณจะให้ไหม
ลุงเอาไป200ไปแล้วนะสวัสดี ไปเลย
โอ้โหคุณใจดีมากเลยคนสุพรรณใช่ไหมเนี่ย้
โอ
ครับ
โอ้คุณขโมยเงินเขาคุณยังเอาทิ้งเลย
แต่นี่
เอา
เอ้า
ต้องไว้ให้เขากิน
เขาเรียกว่าโจรมีคุณธรรม
เอ
ใช่ไหม
อ
ไม่ใช่โจรพิษโลกนี่เขา
โจรมีคุณธรรมเขาไม่ขโมยหรอก
ดีนะแว่นอันนั้นมันยังไม่เอาไป
เออถ้าเอาไปล่ะ
โอ้ย
แต่
ก็อีกหลายตังค์เหมือนกันเนาะ
ไม่ต้องกันแล้วมึง ไม่ต้องดูอะไรกันเลยนอนหมดสภาพเลยลุงอันนี้เตือนใจไว้เลยนะว่า
เตือนภัยด้วยแหละอืม
ลงรถที่บขส.น่ะสถานีรถไฟก็ดี
อือหือ
สถานีอะไรก็แล้วแต่
เออ
ครับ
แต่ถ้า
เราไม่ชินกับพื้นที่
เคยเจอไหมเคยเจอไหมแถวแถว
หมอชิด
ภาษาเดียวกันอะไรเงี้ยหมอชิดเคยเจอไหม้
โอ ประจำเลยเขาก็จะหลอกกันเองนั่นแหละ
เป็นยังไงบ้างอ่ะ อืม
คนภาษาเดียวกันหลอกกัน
ไอ้พวกนี้ บนจะจ้องเลยรถอุบลเข้ามารถโขงเจียมเข้ามา
อ่าฮะ
อืม
รถหนองคายเข้ามา
อ่าฮะ
วิธีการเขาจะหลอกยังไง
อ่าฮะ
ก็ดูเลยส่วนใหญ่เขาจะมีลัง
เออ
อ่าฮะ
แม่ใส่ของมาให้กิน
เออ
ครับ
บางคนแต่งตัวสวยนะ
อืม
ครับ
แต่หิ้วกล่อง
คนต่างจังหวัดสวยครับ
เบียร์กองเบียร์กองเหล้าเลย
โอ้ นั่นแหละของกิน ที่กินปลาร้าหึ่มเลย
อุ้ยเขาไม่เอามาแล้ว
เดิน
เอามา
มีเอามา
ปลาร้าเนี่ยนะ
ใช่ยังมาหยดรถฉันเลย
อืม
โอ้
จริงๆ2 วันกลิ่นยังอยู่เลย
ไม่เอานิ้วแต้มแล้วชิมดูว่าของจริงของปลอม
หวานหรือเปล่า
ของจริงลืมเชียว
อืม
ก็บอกว่าเตือนไว้เลยบางทีนะ ภาษาเดียวกันน่ะส่วนมากจะหลอกกันเอง
ใช่สิ
เหรอ
มันง่ายไง
เพื่อตายใจ
เอ้ยเป็นยังไงคนบ้านไหนเนี่ยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ไปไซลาไปไซอะ อะไรเงี้ย
อ๋อ
สำเนียงใกล้ๆเคียงกันเนี่ย
อันตรายนะครับเรื่องผมขอเตือนไว้จริงๆนะบางที
อย่าไว้ใจใคร อย่าไว้ใจใคร
อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนจะจนใจเอง
อย่าวางใจคน ถูกต้อง
ใช่
นะครับ
เพราะอะไรรู้ไหม สถานที่นั้นๆน่ะเราไม่ชินพื้นที่
อืม
เราไม่รู้ว่า บางทีมันเหมือนกับมีแก๊ง
อืมอืม
คอยมองเราอยู่
อืม
เหยื่อมาแล้ว
อืม
เข้าไปทีสองคนสามคน
แก๊งหลายภาษาเหมือนกันเนาะ
โอ
โอ้พวกนี้มันโอ้พวกนี้เป็นแก๊งมันจ้องเลย
้ แต่ผมไม่ชอบ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันทำคนจน ถ้าแน่จริงคุณไปขนหนอนแรดนี่
เออ เออ
ได้ตั้งเป็น10 ล้าน
ใช่
ไปเอาทีเยอะๆนู่นหรือไม่ก็นู่นเลยไอ้รถขนเงินที่เชียงใหม่นู่น
แน่
เอ้ามีอีกแล้วรถขนเงินเป็นไง
เออครับ
รถขนเงินเมื่อเชียงใหม่ ไอ้ที่จะไปส่งที่แม่ริมอ่ะ
ทำไมล่ะ
ของธนาคารกรุงไทยอ่ะ
โอ้ยรถขนเงินเขาก็ต้องมีตู้ทรงตู้เซฟอะไรของเขาอย่างดีจะไปทำ
ไป 3 คนถือกุญแจคนละดอกเลยไขก็ต้องไขพร้อมกัน
เออ อืม
แล้วจะออกงานทีเนี่ยเขาไม่บอกนะว่าไปไหนไปส่งที่ไหนไปกับใคร
อืม อืมคือหมายถึงว่าไม่ได้ประจำรถคันนั้น
รับรอง คุณจะมานัดกันแบบวางแผนล่วงหน้าเนี่ยเป็นไปไม่ได้
แล้ว
เอ้าการไปทำงานไม่ต้องนัดกันไม่ต้องวางแผนล่วง
ไม่
ครับ
หน้าเหรอ
ต้องไม่ต้องมันเป็นสายไง
ครับ ปุ๊บอันนี้ขนเงิน27 ล้าน9 ถุงถุงละ3 ล้าน
ถุงละ 3 ล้าน
ครับ
ไปถึงที่ไอสาขาแม่ริม8 โมงกว่า
อืม
ธนาคารยังไม่เปิด
อืม
เจ้า3 คนนี่หิวข้าว
อืม
เออ
เอารถไปจอดกินข้าว
โอ้โหอิ่มอร่อยขาหมูนี่แหละ
ข้าวคนละจาน
ครับ
รถโดนยก
ถุงหายไป3
โอ้
ถุง
เหรอ
ถุงเงิน
ไม่ใช่มันหล่นหายแล้วครับท่าน
มันจะหล่นได้ยังไงกุญแจนิรภัยไขทั้ง3
เออ
ชั้น
ไม่ระหว่างทางมันอาจจะท้องเทิงมันทะลุ
เขามีกล้องจับเลยว่าประตูหลังเนี่ยเปิดแค่2 ครั้งเอง
เออไม่ใช่เขามี GPS คือหมายถึงว่าถ้ารถ ออกจากบริษัทใหญ่เนี่ยจะ
ครับ
อืม
ไปตามเนี่ยจะไปจอดตรงไหน
อือหือ
จะใช้เวลากี่นาทีกี่คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเช็คไว้แล้วGPS
มี GPS ให้ได้คำนวณ
ให้ได้คำนวณไงเขา
อืม
คำนวณแล้วไม่มี
ครับ
แต่พอมาถึงที่เนี่ย เงินหายไป3 ถุงมันเป็นไปได้ยังไง
อีตอนขึ้นครบป่ะ
คือเขาก็เช็คดูแล้วคร่บ
นี สงสัยตอนนี้
เขาเอากล้องถ่ายดูแล้วนับแล้วครบ9 ถุง
แล้วไปจอดตรงที่ไม่มีกล้องอ่ะ กล้องไม่มีจับเลยสักตัวเดียว
ก็จอดใต้ตรงนั้นแหละ
ผมจะบอกไว้เลยว่าให้เวลาไม่เกิน3 วันเดี๋ยวจับได้
เพราะมีหลักฐานอยู่
มีพิรุธ
ครับอย่างนี้เราต้องตามกันไปใช่ไหม
3 คนนั้นก็คือพวกเรานี่แหละ
ว้ายไม่ใช่
อุ้ย ไม่ใช่เลยครับ
คุณก็หาคุกเอาช่วงก่อนหาคุกเนี่ยบอกก่อนว่าวันนี้ก็คงจะหมดเวลาแค่นี้แล้วก็พรุ่งนี้พบกันใหม่อีกสักวันหนึ่ง
เออ
คุณอย่าลืมเอาไก่ไปด้วย
ครับ
วันนี้พวกเรา3 คนขอกล่าวคำว่าสวัสดีลาก่อน
สวัสดีคร
สวัสดีคร
ครับสวัสดีครับ
ับ
ับ